สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อั้นจะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับคาเฟ่ลาโตะนะครับตัวนี้เป็นรสชาติใหม่ของเขานะจ๊ะสีเขียวนะครับก็จะเป็นกลิ่นแอปเปิลนะครับและมีใยอาหาร แปดพัน มิลลิกรัมนะครับส่วนสีชมพูนะจ๊ะก็จะเป็นกลิ่นเสาวรสนะครับแล้วก็ได้คอลลาเจนมา สองพัน มิลลิกรัมนะครับแล้วก็ทั้งสองตัวนี้นะจ๊ะนี่มีเครื่องหมายตาทางเลือกเพื่อสุขภาพนะครับเพราะว่าตัวนี้นะเป็นสูตรแบบไม่มีน้ำตาลนะจ๊ะเดี๋ยวชิมกันนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับแต่ก่อนกินนะครับมีคำเตือนสำหรับผู้แพ้อาหารนะครับในตัวนี้นะครับที่เป็นสีเขียวนะครับมีผลิตภัณฑ์ของนมและถั่วเหลือง ตัวนี้นะจ๊ะ มีผลิตภัณฑ์ของ นม และถั่วเหลืองและผลิตภัณฑ์จากปลาใครแพ้อาหารกลุ่มนี้เลี่ยงนะจ๊ะมาชิมกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงกันบ้างอ่าตัวนี้นะครับเขาเขียนด้วยนะจ๊ะเหมือนกันนะครับทั้งสองตัวเขาเขียนว่าเป็นน้ำองุ่นขาว สิบเปอร์เซ็นต์ ผสมนมเปรี้ยว ศูนย์จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ มาชิมกันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้าง เมื่อกล้าขายแล้วก็กล้ากินนะครับ เฮ้ยกลิ่นแอปเปิลหอมกลิ่นแอปเปิลหอมนะครับกับตัวสีเขียวคนนี้ชิมรสชาติจ้ะ อืมก็ใช้ได้อยู่นะครับ ก็ เป็นรสชาติแบบคาเฟ่แลคโตอะนมน้ำองุ่นขาวผสมนมเปรี้ยวอ่ะมันจะไม่ใช่แบบนมเปรี้ยว นะครับเพราะมันมีความเป็นน้ำองุ่นขาวมันก็จะมีความเจือจางขององุ่นขาวบวกกับ ความเป็นนมเปรี้ยวอ่อนๆแล้วก็กลิ่นของแอปเปิลก็ยังรู้สึกธรรมดา นะครับ ไม่ได้โดดเด่นอะไรนะพูดตรงเลยแอปเปิลเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างจากเจ้าอื่นด้วยนะครับบางเจ้าเนี่ยเฮ้ยมีความแตกต่างของแอปเปิลที่มันต่างจากเจ้าอื่นนะครับมาคราวนี้ชิมเสาวรสสิจ้ะ เฮ้ยกลิ่นเสาวรสดี อ่าอันนี้ก็ ในเรื่องของสัมผัสเนี่ยมันก็คือน้ำองุ่นขาวอะบวกรสชาตินมเปรี้ยวอ่อนออกมาแล้วก็มีรสชาติเสาวรสออกมานะครับแต่คราวนี้เนื่องจากมันเป็นสูตรไม่มีน้ำตาลไงข้อดีของมันคือไม่ค่อยหวานนะครับแต่ข้อเสียแห่งหนึ่งของสูตรที่ไม่มีน้ำตาลเหมือนกันทุกยี่ห้อนะครับไม่ได้ไม่ได้เฉพาะคาเฟ่และเตี๋ยวนะทุกยี่ห้อจะเหมือนกันคือน้ำตาลมันจะช่วยชูความโดดเด่นของรสชาติออกมานะครับดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็กลายเป็นแอปเปิลอ่อนๆอันนี้กลายเป็นเสาวรสอ่อนๆนะครับนี่แหละครับคือเหตุผลที่เครื่องดื่มเขาต้องผสมน้ำตาลเพราะถ้าเกิดใส่น้ำตาลนะครับรสชาติเสาวรสจะชูขึ้นมานะครับแอปเปิลก็จะชูมีความเด่นขึ้นมานะครับแต่ก็ข้อดีก็คือว่าเฮ้ยมันเป็นรสชาติอ่อนๆไงแอปเปิลอ่อนๆแล้วก็เสาวรสอ่อนๆแต่เสาวรส พุ่งตรงนะ มันควรจะเปรี้ยวกว่านี้ <laughs> ถึงถึงแม้ว่า ความเป็นเสาวรสมันจะอ่อนน่ะแต่ว่าถ้าใส่รสชาติเปรี้ยวกว่านี้ก็จะดีมากนะครับเพราะว่าเสาวรสเรานึกถึงรสเปรี้ยวไงแต่นี้ไม่ได้เปรี้ยวมากโอเคครับจบการรีวิวคลิปนี้เป็นแค่นี้จ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ